ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย พริกไทยตราไร่ทิพย์ คุณผู้ชมที่อยากจะมาลองชิม เกาเหลาต้มเนื้อป้าล้วน แวะมาได้ค่ะ ชามแรก6 โมงเช้าได้กินเลย ใครมาหลังเที่ยงก็ทำใจหน่อย เพราะของใกล้จะหมดแล้วล่ะค่ะ และเขาจะหยุดขายทุกวันจันทร์ หรือวันนักขัตฤกษ์ที่หยุดยาวต่อกันนานๆ ฉะนั้นคุณลูกค้าขีดเส้นใต้ไว้เลยจ้ะว่าวันจันทร์ห้ามมา และวันธรรมดาไม่ควรเกินบ่ายโมง
จากรุ่นสู่รุ่นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ก็ เปลี่ยนไปบ้างครับเปลี่ยนไปบ้างอย่างเรื่องของของสดของอะไรพวกนี้ครับเราก็อย่างรุ่นพ่อนี่ก็คือต้องทำสดตลอดแต่ตอนนี้เราสามารถมีเรียกมีตู้เก็บไว้ได้แล้วแช่
อ๋อใช่เรามีตู้แช่เย็นเอาไว้ไงถ้าเป็นรุ่นพ่อก็คือต้องขายวันต่อวันเนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับถ้าวัน
และที่ สังเกตได้เลยคือที่เปลี่ยนเลยนะคุณผู้ชมนะ
เออ
ราคาค่ะ
ครับ <chuckles> ได้ราคายุคเปลี่ยน
จาก 6 หลึง1 บาทเนี่ยตอนนี้มาคือ80แต่ยุคเศรษฐกิจแบบนี้80หนูว่าไม่ได้แพงเพราะพี่ให้ชามใหญ่
ครับ ครับเออ
พี่มด
ครับ
มันแบบหม้อไฟพี่ละ 150เนี้ยเธอเนื้อปกติหม้อไฟ300ค่ะเดี๋ยวนี้เนื้อสดโลเท่าไหร่คะ
ครับ ตอนนี้ 250แล้วครับ250สันใน250ตรงแล้วแต่ตลาด
ส่วนไหนแพงสุดพี่มด
ก็น่าจะเป็นเนื้อสันในเนี่ยครับที่แพงครับ
250
ใช่ครับเนื้อสามชั้นที่ต้มก็โลละ240 บาทแล้วประมาณนั้น
โอ้แต่พี่ก็ยังตึงราคาอยู่
เพราะว่าต้มไปมันก็จะหดหายไปอีกเอ็นก็โลมา200ครับ
เขาแยกส่วนไหมพี่
แยกแยกครับ
มากสุดต่อวันขายได้กี่กิโล
ก็รวมๆแล้วก็40-50 โลครับประมาณครับ
ฮะ เยอะมากสมัยก่อนพ่อหาบขายก็ขายได้ไม่กี่โลแล้วพี่เนาะเพราะมันจะหนักอะเนาะ
เออ <chuckles> ครับก็มา10 กว่าโลหนักกว่าครับใช่อันนี้เราอยู่
ทุกวันนี้ลูกค้าประจำก็เยอะคิวก็เยอะ 50 โลนี่ถือว่าเยอะมากนะ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าปังแบบนี้ตลาดสดพระรามสี่ให้ไปเลย 7 หมัดตะวันแดงค่ะ
ค รับครับผมครับ
แม่จ๋าขอบคุณนะ อยู่ตั้งแต่ตี 5เลยเป็นกำลังใจนะแม่นะ74เหมือนอายุ50เพราะเก่งมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะความแซ่บความปังนี่นะคะไม่ได้อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงประทัดมาตุ้ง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 นี่เสียงเชิดสิงโตไหมไม่ใช่ผู้จัดการที่ฉันไปรับจ็อบค่ะแต่ที่นี่นะคะก็คือวัดอินทารามเป็นที่ประดิษฐานนะพระบรมอัฐิของพระเจ้าตากสินใครอยากจะทำการอะไรชนะ
ครับครับ อ่านี่มีไฟ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวพวกโกจะพาไปขอพรทำอะไรก็ชนะทำอะไรก็สำเร็จเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
วัดอินทารามวรวิหารตั้งอยู่บนถนนเทิดไทยเขตธนบุรี วัดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ค่ะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา และเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์และทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี วัดอินทร์แห่งนี้จึงกลายเป็นพระอารามหลวง และเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเสด็จสวรรคต พระบรมอัฐิของพระองค์จึงได้ถูกนำมาไว้ที่นี่ รวมถึงพระอัฐิของพระอัครมเหสีด้วยล่ะค่ะ
พระเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้ว ที่วัดอินทร์แห่งนี้ยังมีพระราชานุสาวรีย์ของพระองค์ท่านให้ได้สักการะบูชา และมีวิหารที่จัดแสดงโบราณวัตถุ สมัยพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่อีกด้วย วันนี้เจ๊บุโกะมาถึงวัดอินทร์แห่งนี้ทั้งที ก็เลยขอขึ้นไปอธิษฐานจิต โดยการเดินเวียนรอบเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเจ๊บุ๊กเอง และก็ครอบครัว รวมถึงเผื่อแผ่ไปถึงคุณผู้ชมรายการตลาดสดพระรามสี่อีกด้วยล่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอพรบนเจดีย์ตรงนี้นะคะเขาเวียนด้านซ้าย3รอบเราจะไปขอแล้วก็จะขอเพื่อคุณผู้ชมด้วยค่ะซ้ายมือบุโกะเนี่ยเป็นพระเจ้าตากสินฝั่งขวามือคือตรงนี้ของบุโกะเนี่ยเป็นพระชายานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไป เวียนนะคะด้านซ้าย ว่าวันนี้นะคะก็พาคุณผู้ชมนะคะมาอิ่มใจอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญนะคะนอกจากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเด็ดนะคะแม่ล้วนเนาะที่อยู่มากว่า70 ปีก็ยังพามาไหว้พระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดอินทารามด้วยใกล้ๆกับตลาดพลูแค่นี้เองนะคะถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใครว่างๆก็สามารถตามรอยบุโกะมาได้กับรายการตลาดสดพระราม4เลยนะคะเสาร์หน้านะคะบุโกะจะพาไปกินไปอิ่มอร่อยที่ไหนนะคะต้องรอติดตามนะคะกับรายการตลาดสดพระราม4นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้